ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข้อมูลเมื่อกี้เราพิมพ์เลข 6 เข้าไป นะครับ missing มันจะเป็น 0 เนื่องจากว่ามันมีข้อมูลอยู่ นะครับ และตัวแปรและแฟ้มข้อมูลเนี้ยเราไม่ได้กำหนด missing ไว้ตั้งแต่แรกเลย ที่กำหนดค่าตัวแปรนะครับ คอมมันก็จะฟ้อง เวลาดูเนี่ยให้ดูนะครับ เรากำหนดไว้แล้ว value เรากำหนดไว้ปานกลางดีดีมากจู่ๆมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาเลข 6 แสดงว่าไอ้นี่เพี้ยนแน่นอน เลข 6 เป็นตัวเพี้ยนแน่นอนวิธีการสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นเราพบว่ามีเลข 6 โผล่มา 1 ตัว ให้เรากลับไป search หาเพื่อแก้ไขมันซะ สมมุติเราไม่รู้ ว่าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ ให้เอาเมาส์ไปคลิกให้มัน active ณตำแหน่งที่ตัวแปรนั้นอยู่ นะครับ ไม่ต้องคลิกทั้งหมดก็ได้ คลิกตำแหน่งไหนก็ได้ หรือคลิกไว้ก็ได้ ยังไงก็ได้ กด Ctrl F วิธีการเดียวกันนะครับ นี่เรารู้แล้วว่ามีตัวเลขเพี้ยนคือเลข 6 กดเลข 6 ครับ พิมพ์เลข 6 แล้วก็ไฟล์มัน พอมันค้นหา มันจะมาโผล่ Active ที่เลข 6 เป็นเลขที่มันเพี้ยน นะครับ เพราะนั้นพอมันเป็นเลข 6 ปุ๊บ เราก็ต้องทำยังไงอ่ะ ให้มันได้ค่าที่มันเหมาะสม นะครับ วิธีการ ที่ มันทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรก นะครับ คือวิธีที่ผู้วิจัยไม่รอบคอบ นะครับ ไม่ได้บันทึก record ID ของแบบสอบถามไว้ นะครับ ก็ต้อง delete มันซะ นะครับ ให้มันหายไป ข้อมูลนี้ก็ไม่ต้องเอามาคำนวณ นะครับ บางคนวิธีที่ 2 ไม่ดีเหมือนกัน นะครับ ใช้วิธีการหาความ แนวโน้มว่ามันจะเป็นเลขอะไร นะครับ เลขข้างหลังมันเป็นเลข 4 เลข 5 เลข 4 เลข 5อ่ะที่ต่างมันเป็นเลข 5 แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็ไม่ดี แต่คนก็ใช้กันเยอะ แต่คนก็ใช้กันเยอะก็ไม่เอา วิธีการที่ดีที่สุดอาทิตย์ที่แล้วผมสอนไปแล้ว นะครับ ในการกำหนดแบบสอบถามนะครับ เราต้องใส่ ID นะครับ หรือ รหัสของแบบสอบถามแต่ละชุดไว้เพื่ออะไรครับยังไงครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมี error คือข้อมูลมันเพี้ยน เราจะได้กลับไปดูต้นฉบับมันได้ ว่า มันถูกต้องจริงหรือเปล่า แบบสอบถามของทุกๆคนนะครับ จะต้องมีหัวมุมด้านขวาว่าฉบับที่เท่าไหร่ เวลาเราบันทึกเราจะทำได้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ใครทำแล้วปรากฏว่าหาไม่เจอบ้างครับ ไม่มีเนาะทำได้เนาะนพดล หาไม่เจอ กด space bar
Spacebar ด่วน
นี่เรา
แล้วไปแก้อะไรเขาอ่ะ ไปทำอะไรเขาอ่ะย้อนไปดิ ย้อนไปดิ
เดี๋ยว
ถ้าไม่รู้เรื่องก็บอกให้กดย้อนไปที ไม่มา จะไปทำอะไรอ่ะ ปิดแล้วก็เปิดใหม่
โอเคนะครับ เมนูคำสั่งที่ 1 ผ่านนะครับ ต่อไปคำสั่งต่อมานะครับคำสั่งที่ 2 เราฮะ มันอาจจะอยู่ที่ตัวเครื่องอะนะครับเอ๊ะเราเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งดูสิครับ หน้าจอเรา ปรับให้มันเป็นตำแหน่งเดียว ปรับให้เป็นตำแหน่งเดียว โอเคนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับเป็นเมนูคำสั่งที่ 2 ครับ นะครับ เลือกเมนูคำสั่งวิเคราะห์ข้อมูล analyze นะครับ กด1ครั้ง นะครับ เลือกเมนูคำสั่งอีกอันหนึ่ง descriptive
แก้ให้กลับเป็นเหมือนเดิมที
เลือก คำสั่งที่ชื่อว่า descriptive อีกครั้งหนึ่ง นะครับ descriptive อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นๆ เมนูคำสั่งมันเหมือนเดิมครับ แต่ลวดลายมันไม่เหมือนกัน มันจะมีไอคอนที่แปลกๆนะครับ ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง กดเข้าไปครับ หน้าตาเหมือนคล้ายๆกันเลยครับ Pop up window ขึ้นมาให้เราเลือกตัวแปรที่เราต้องการจะเอาไปหาค่า ในที่นี้ ฟังให้ดีนะครับ เมนูคำสั่งที่ชื่อว่า descriptive นี้ใช้ในการหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ ความสามารถหลักของมันคือหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เมื่อกี้คำสั่ง frequency ไว้หาความถี่และร้อยละ นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญ นะครับ เราเรียนรู้เรื่องมาตราการวัดไปแล้วเนี่ยจำได้ไหมครับว่า มาตราใดที่สามารถหาค่าเฉลี่ยและ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ นิชาภา <laughs> เนี่ยในเนี้ยตัวแปรเนี่ยอันไหน ถามว่าเพศหาค่าเฉลี่ยได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน อาชีพ ไม่ได้ วุฒิการศึกษาครับ ไม่ได้ วุฒิการศึกษาเป็น ordinal หาค่าเฉลี่ยไม่ได้ ความเหมาะสมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ คำว่าความเหมาะสมเนี่ยถ้าให้คะแนนเนี่ยมันหาได้ แต่ในกรณีของแบบสอบถามนี่เราสังเกตสิครับ มันให้ตอบแค่0กับ1 0กับ1นะครับ มันจะไปหาค่าเฉลี่ยได้เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ เพราะนั้นสิ่งที่สามารถหาค่าเฉลี่ยได้ก็คือ ความคิดเห็น นะครับ ATT 1 จนถึง ATT 7 ครับ ให้เราเลือกเลยครับ ATT 7 ตั้งแต่ 1 ถึง 7 ครับ ATT เท่านั้นนะครับ 7 ตัว เลือกนะครับ ATT 1 จนถึง ATT 7 มาอยู่ด้านขวามือ นะครับ มาอยู่ด้านขวามือ เอาง่ายๆก่อนยังไม่สนใจอย่างอื่นนะครับ กดโอเคก่อนครับ กดโอเค กดโอเคแล้วปั๊บนะครับ ตารางข้างล่างสุดนะครับ ตารางข้างล่างสุดก็จะปรากฏค่าของมัน เห็นไหมครับ ตารางที่ได้นั้นจะฟ้องนะครับ จะบ่งบอกเอาพุตถึง ค่า minimum maximum ก็คือค่าต่ำสุด สูงสุด ค่าเฉลี่ย แล้วก็ std deviation ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ถ้าเราเจอคำว่า std deviation เนี่ยก็หมายถึงว่าค่า sd นั่นเอง นะครับ ก็คือค่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สังเกตนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าค่า SD ควรจะไม่เกินเท่าไหร่นะครับ SD ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ไม่เกิน 1 นะจำไว้นะครับ ค่าของ SD ที่ดีจะต้องไม่เกิน 1 แบบสอบถามที่ดี นะครับ SD ควรจะไม่เกิน 1 ถ้าเกิน 1 แล้วแสดงมันค่อนข้างกระจายละ นะครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยดี ในที่นี้สังเกตสิครับ SD มันไม่เกิน 1 ถือว่าโอเคใช้ได้ นะครับ ค่าเฉลี่ยแต่ละตัว ก็ได้ 4.4 4.0 ก็ว่ากันไป อันนี้ก็เรื่องของมันนะครับ เอาใหม่นะครับ ใช้คำสั่งใหม่ ใช้คำสั่งเดิม ใช้คำสั่งเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า มีปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ มีความสามารถใดได้บ้างนะครับ โอเค เมื่อกี้ว่าไปแล้วก็คือปุ่มให้เลือกนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูล ปุ่ม paste บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นปุ่มที่ให้ Copy แล้วมาวางไม่ใช่นะครับ เราลองกดดู ปุ่ม paste จะเป็นปุ่มที่บ่งบอกว่า นะครับ มีตัวแปรใดบ้างที่เราจะเอามาวิเคราะห์คล้ายๆ กับเป็นการบอกถึง syntax syntax ก็คือคำสั่งที่เป็นภาษา ซึ่งในที่นี้เราจะไม่ได้เรียน นะครับ เพราะมันยาก syntax มันค่อนข้างยากนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่า เราจะวิเคราะห์อะไร descriptive variable เท่ากับ a1 ถึง a7 นะครับ ใช้คำสั่งนี้ เมื่อสมัยก่อน ก่อนที่โปรแกรมนี้จะเป็นลักษณะสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ เวลาเรียนเราต้องใช้ระบบ DOS นะครับ ระบบ DOS ก็คือต้องพิมพ์คำสั่งนี้ไป และมันจะปริ้นเอาออกมาเป็นแถบสีดำๆเป็นตัวเลข 1 2 3เนี่ยจะอ่านยากมากเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างทันสมัยสุดๆเลย ก็คือเราแค่คลิกคำสั่งมันก็จะออกมาทันที นะครับ เอาแล้วนะ paste เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับ ปุ่ม reset นะครับ ปุ่ม reset เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันเป็นยังไงครับ ภูริทัศน์ครับภูริ